วิธีการลงทะเบียนแคมเปญร้อนนี้ฟรีค่าไฟ ให้ลูกค้า Carrier Xinverter ทุกท่าน รับค่าไฟฟรีในหน้าร้อนนี้กันไปเลย เพียงลูกค้าทำการลงทะเบียน 5 ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 กรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ให้ครบถ้วน พร้อมแนบรูปภาพสำเนาบัตรประชาชน ลงไปในช่องสำเนาบัตรประชาชน และกดต่อไปได้เลย หลังจากกรอกข้อมูลส่วนตัวครบแล้ว ขั้นตอนที่ 2 จะเป็นการกรอกข้อมูลทางธนาคาร โดยเลือกธนาคารที่ท่านได้ทำการเปิดบัญชีไว้ จากนั้นกรอกเลขสมุดบัญชี และแนบรูปภาพหน้าปกสมุดบัญชีลงไป จากนั้นกดต่อไป จากนั้นในขั้นตอนที่ 3 ให้ท่านกรอกข้อมูลของแอร์ที่ซื้อด้วยการเลือกชื่อรุ่น กรอกหมายเลข Serial Number และทำการแนบภาพถ่ายใต้แอร์ และแนบภาพถ่ายแอร์หลังทำการติดตั้งเรียบร้อยที่ช่องซ้ายมือ 2 ช่องนี้ จากนั้นกรอกข้อมูล วันที่ได้ทำการซื้อแอร์แคเรียตามใบเสร็จ ต่อมาทำการแนบภาพถ่ายใบเสร็จ และแนบภาพถ่ายใบรับประกันที่มีตราปั๊ม Carrier Xinverter 2020 แล้วก็กดต่อไป ต่อมาในขั้นตอนที่ 4 ให้ท่านตอบแบบสอบถามทั้งสองข้อ ตามเงื่อนไขที่กำหนด หลังจากตอบแบบสอบถามเสร็จสิ้นแล้ว ก็ทำการกรอกอีเมล เพื่อรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากทาง Carrier จากนั้นกดต่อไป แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนสุดท้ายของเรา โดยให้ท่านอ่านรายละเอียดและข้อตกลงในการเข้าร่วมแคมเปญให้ครบถ้วน และทำการติ๊กรับทราบข้อตกลงให้ครบทุกข้อ และรอรับ SMS ยืนยันอีกครั้งจากทาง Carrier เพียงแค่ลงทะเบียน 5 ขั้นตอนง่ายๆ เท่านี้ ลูกค้า Carrier ก็รับค่าไฟฟรีต้อนรับหน้าร้อนนี้กันไปเลย